8ครับ วายต่อ9ครับไปครับทุกคนยาวไปครับยาวไปโอ้โหได้ที่9อ้าวสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเฮียชิบะพารวยครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมสายการบินครับวันหยุดพักผ่อนของบาหลีนะทุกคนก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับทุกคนไปครับเราไปดูกันครับวันนี้มีทุนเท่าไหร่แล้วเราจะได้กำไรเท่าไหร่ครับไปครับทุกคนไปไปไป อ้าวมาครับวันนี้อยู่กับทุน500ครับวันนี้ทุนหนักๆครับ bet เราไปที่20ก่อนเลยครับทุน500เจอ1,500ยังไม่ซื้อครับไปครับรออะไรแล้วครับ มะพร้าวมาแล้วครับ ลูกแรกยังไม่ได้ครับ ไม้แรกไม้แรกทุกคน อ๋อฟรีมา โอ้ยไม่ได้คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะจ๊ะทุกคน ไปมาแล้วครับ ไปต่ออย่างนี้นะครับ ฟรีมา อ้าวฟรีมาอีกคูณ4เข้าไป ได้ฟรีไปครับทุกคนครับโอ้โหเป็นไงครับเป็นไงครับ ตกไปครับคูณ5 20ต่อ100ครับไปครับ ได้ฟรีครับได้ฟรีครับฟรี8ไป เราไปดูกัน มาแล้วมาแล้วลูกไหนก็ได้ลูกเอ้ย หมวกมาโอ้โหไม่ได้เลย จะได้จริง โอ้โหไม้ที่2ก็โดนไปแล้วครับ วายมาครับ อุ้ยยังต่อให้หน่อย โอ้โหลูกผู้หญิงมาครับ ได้อีก2ครับคูณ4แล้วทุกคน มา3เลยคราวนี้ โอ้โหเสียดายจริง110คูณ5ครับ600ครับได้ไปครับทุกคน ชิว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  ชิวครับทุกคน ไปต่อครับหมวกมาไหมไม่มาเหลือ4ครับ วายมาครับทุกคนโอ้โหเสียดายวายไม่ลงข้างบน แต่2ไม้ แต่2ไม้ มาแล้ว ลูกผู้หญิงมาแล้วครับ คูณ6นะ โอ้โห ถือว่าได้อยู่ครับ3,384วายมา เอาหยุดสิครับวายเสร็จแล้ว วายต่อ8ครับ วายต่อ9ครับไปครับทุกคนยาวไปครับยาวไปโอ้โหได้แค่9ได้เท่าไหร่1,800ครับ เป็นไงครับ2,500ครับทุกคน โอเคครับครับ นี่มาแล้วครับที่2,500ได้มา2,000แล้วทุกคน ไปครับยาวไปอีกนิด เอาวายมาครับ โอ้โหได้4 เคป่ะ โอ้โหเคเลยไปไหน ไปเรื่อยๆครับ ใครมีเกมดีๆแนะนำใต้คลิปได้นะครับ หรือใครมีเทคนิคดีๆใต้คลิปเลยนะครับ 5Y มาแล้ว free spin มา A ไปต่อครับคูณ4 A อีกหนึ่งตัวครับคูณ5อย่าเพิ่งหยุดได้ลูกฟรีมาแล้วทุกคนจะได้ไหม ก็อยากได้ free spin อีกตัววะ โอ้โห ได้ free spin อีกตัวนะ งามไส้งามไส้ เอาเงี้ย30ไปเลยกู40ไปเลยอะ เป็น40ไปเลยทุกคน ยาวไปครับ ไอ้ ครับ ไปอีกนี้ครับไปอีกหน่อยครับ เอาให้ เอามาไหม เอาไม่มา10มาครับทุกคน โอ้โหได้แค่10คูณ2เอมา เอมาแล้ว โอ้ได้ไหมไม่ได้ทุกคน ไปเรื่อยครับ เอาไป ถ้ามันเข้านะทุกคนมันจะเข้าเรียงเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย มาแล้วพัด โอ้โหมาแล้วครับ free spin ก็มา โอ้โหเสียดายจริง มันช่างเสียดายอย่างนี้แท้ๆ โอ้โหถ้ามันต่อยนะดิเกียเอาเรื่องกันนะทุกคนนะ หมวกมาแล้ววายมาแล้วทุกคนอ่ะวายได้อุ้ยเฉียดไป อ่ะหมวกมาที่ได้วายช่วยเฉยนะ โอ้โห คูณ3นะครับ ยาวไปครับ ไปเรื่อยๆครับงานนี้ ต้องได้เลยครับงานนี้ เข้าไหมทุกคนมาดูมาดูเข้าไหมเข้าหน่อยลูกโอ้ยเอ้า free spin เข้าเฉยทุกคนเอ้า ก็มาดิครับ ไม่เป็นไรลูกผู้หญิงไม่เข้ายังได้เข้าฟรี ฟรีตั้ง8นะทุกคนนะ เอามาเลยครับรออะไรล่ะครับเข้าไม่เลย วายมาแล้ว โอ้เสียดายจริง ได้ตัวนั้นดิแก โอ้โหเลยไปแก เลยไปทำไม ไม่ได้เลยอันนี้ว่า5ทุกคน ไปครับวายมาแล้ว โอ้ไม่เข้าอ่ะ แต่ได้ฟรีๆนะเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยถ้าได้ฟรีแล้ว เสียดาย โอ้เหลือ2ทุกคน ไม่น้อยมากรอบนี้ โอ้โห นิดเดียวเลย โอ้โหเรียบร้อยเลย เติมไป220เอง ได้จริง ดูดิจะเข้าให้ไหม เข้าให้หน่อยเถอะลูกเอ้ย วายมา โอ้โหอะไรวะ วายมาเยอะ อะไรนี้มันคืออีอย่างนี้ โอ้ฟรีเลยไปแล้วได้แล้ว เอาวายมาแล้ว โอ้โหเสียดายจริง วายมา โอ้โหมันเลยไปหมดเลยทุกคน มาครับ ไปครับ50มา โอ้โหไม่มา เอาวายมาแล้ว อะไรวะไม่เข้าเลย โอ้โห มะพร้าวมาทุกคน คูณ3มะพร้าว โอ้โหได้คูณ3เอง ได้มา360คน ไปนะครับยาวไปครับ เรื่อยๆครับ คลิปนี้ไม่แนะนำเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีนะครับไม่ควรรับชมนะครับถ้า มีคำได้คำแนะนำจากผู้ใหญ่นะจ๊ะ โอ้ยโอ้ยลวนลวน ทำไมมัน ถ้ามาแล้ว วายไป อ้าวนิ่งเลย เทมา มันนิ่งว่ะ เป็น80เลยทุกคน จัดหนักครับ หายมา ไป เอมา เอมาอีก2คนคูณ3แล้ว โอ้โหเสียดายโอ้โหที่ ได้จริง free spin มาไหม โอ้ยที่ลง2เลย วายมาแล้วครับ อ่ะวายต่อ คูณ2รออยู่ อยู่ไปอุ้ยช่วยชีวิต อ่ะ free spin มาคูณ4โอ้โหจบที่คูณ4น้อยจัง free spin มาครับ โอ้โห free spin โผล่มาจนได้ มันไม่ขึ้นนะ ไปครับยาวเลยครับ มาแล้ว โอ้โหไม่มาวะทุกคน คูณ10สักทีเนาะ เอมาแล้วครับ โอ้โหไม่ขึ้นว่ะ ไปมา โอ้คิวเลยไปไหนลูกเอ้ย มา10มาแล้วทุกคน10มันไม่ไปต่ออ่ะ ไอ้ ไปมา เตะไป เตะมา3โอ้โหเจไม่ขึ้นวะ ไปวะ มาไหมทุกคนดูกันลุ้นกัน อ้าวไม่มาสักแอะเลย เนี่ย10มาแล้ว10มาแล้ว10ไม่มาวะ มาครับมะพร้าวด้วย ฟรี ฟรี ฟรีมาเฮ้ยลูกเอาฟรีมาเลยครับรอแล้วครับต่อด้วยอะไร โอ้โหไม่ต่อคูณ5เข้าไป ดูรอบนี้ฟรีจะเป็นยังไง มาดูนะครับจะเกลือจะพี่จะเกลือ วายมาแล้ว ผู้หญิงมา ผู้หญิงมาแล้วคูณ3แล้วนะทุกคนคูณ3แล้วนะ โอ้โหคูณ3เอง น้อยจัง672ไม้ที่เท่าไหร่ไม้2ไม้แรก เอาวายมาครับเข้าครับ อ้าวทั้งวายทั้งผู้หญิงเข้ามา โอ้โหไม่เข้าคูณ4เอง เฮ้ย1,204เอ้ยหมวกไม่เข้ามาที่แกเสียดายจริง เอาวายเข้ามาแล้วครับทุกคนโอ้เสียดายวายไม่ลงว่ะสามไม้ มาครับ ไอ้หยุดสิลูก โอ้โหไม่เข้าคูณ5ครับ 2,000เอามะพร้าวมา โอ้ยรอดไปวุดวิดวุดวิด คูณ6ได้อีกพันหนึ่งเหลืออีกไม้หนึ่งทุกคน โอ้โหเสียดายจริง ไม้ท้าย ฟรีสปิน มาอีกไม้จะมาให้ไหมครับ โอ้ไม่มาทุกคน สุดยอดจริง3984เอาเรื่องครับ ไปต่อเลยครับรออะไรแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ อ้าวฟรีสปินมาแล้วทุกคน มาไหม ยาวไป free spin ครับอ้าวมา ไม่ขยับว่ะใส่แม่ง100เลยทุกคน ร้อยยี่ร้อยยี่ เริ่มจะเข้าให้ไหม ครับ ใจต้องถึงหน่อย คิวมา โอ้คิวเลยไปไหนทุกคน จะเลยไปไหน เอางี้ว่ะโต้30ไปเลยอ่ะ ยาวๆ ไปเรื่อยๆครับงานนี้คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นครับไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะจ้าทุกคน เอาไม้มาแล้วครับ มาไม่มาว่ะ สายการบินไม่มา อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เอมาแล้ว เอมา โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้ไปครับ ยาวไปครับงานนี้ มาไหมมาแล้วขออีกหนึ่งทุกคน โอ้โหไม่ได้ว่ะ หมวกมา free spin มา free spin มาอีกแล้ว ได้แล้วครับ free spin คูณ4มา free spin มาอีกแล้วครับ ครับ เอาไปครับ อ่ะรูปแรกเลยมา หมวกมา หมวกเลยไปไหนลูกเอ้ย โอ้โหจะเกลือไหมนี่ เป็นไงวายมาแล้ว มา โอ้โหรูปแรก รูปแรก วายมา โอ้โหวายไม่มาเหลือ4ไม้ทุกคน โอ้โหไปวะ เอาเรื่องว่ะเหลือ2ไม้ ไม้เดียว ท้ายสุด วายต่อวาย ไปต่อไหมไปต่อครับ4แล้วเร็วๆทุกคนมาอีกหน่อยนึงโอ้โห 5,400 เฮ้ย พอครับพอแค่นี้พอก่อนวันนี้พอแล้วครับคูณ500ได้มา5 ทุน500ได้มา5โอ้ยมันรันต่อได้มา5,100พอแล้วทุกคน ไปครับแยกย้ายครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับทุกคนนะครับทุนเท่านี้พอไอทุน500ได้กำไรตั้ง 4,000 กว่าบาท 5,000 เอาแล้วครับเอาอะไรมากมายครับแยกย้ายครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ